อ่าสวัสดีครับ วันนี้เราจะไปเที่ยวกัน ของขวัญปีใหม่ของเด็กสองโตนี้นะคะ จะพาไปทุ่งหญ้าสวรรณานะคะ โอเค ไป นี่ รอแล้วหนึ่งโต มานี่ลูกมา เรากำลังจะขึ้นรถโรลส์รอย เปิดประทุนขึ้นลูก เออ เตรียมความพร้อมก่อน เอาหันหน้าไปทางไหนใครอยู่หน้าอ่ะสบายจะต้องอยู่หน้า พี่แสบอยู่หลังนะครับแสบอยู่หลังนะลูกมากระเถิบให้น้องหน่อย เออ หนูกระเถิบให้น้องหน่อยอ่ะน้องอยู่หน้า โอเค พี่อยู่หลังสิลูก พี่อยู่หลัง พี่หันหลังไปหันหน้าไปทางโน้น หันหน้าไม่ได้ครับครับครับ ก็อ้วนครับ <laughs> พอหันหน้าแล้ว จะหันหลังไม่ได้ พอหันหลังแล้วจะหันหน้าไม่ได้ เอาทำยังไง โอเค เอานี่กลับมา กลับตัว อ่ะขึ้นมา หนึ่งสองช้าโอเคครับ เตรียมนะ จะไปแล้วนะ หนูขยับอีกนิดนึงลูก ไป หางอ่ะ เอาตัวขึ้น จุดเอ้ย เอ้ย เราก็จะล็อกเพื่อความปลอดภัย ถอยอีกนิดนึงลูก หนูเดินหน้า น้องสบายเดินหน้าครับ สบายเดินหน้าให้แชร์ขยับนิดหน่อยนึง มันไม่กัดกัน โกรธกัน เดี๋ยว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  เดี๋ยว ล็อกแล้ว โอเค อ้าวพลขับวันนี้นะคะ มาแล้วป๊าป๊า ป๊าป๊าของเด็กๆอ้าว
เราจะไปทุ่งหญ้าสวรรณากันครับ
ทุ่งหญ้าสวรรณาพร้อมแล้ว
Let's go.
let's go อ่าตอนนี้พร้อมแล้ว ทั้งพลขับและ ผู้โดยสารเป็นไงมั่งจ๊ะ โอ้โห ดูสภาพ ดูสภาพแหมยังก็พาไปเชือดนะเนาะยิ้มหน่อยสิ ดูยิ้มหน่อยสิ ดูหน้า โอ้สภาพ สภาพตัวเองอ่ะอันตัวนี้ยังยิ้มนิดๆนะลูกเนาะเดี๋ยวเราได้ไปเที่ยวกันในตัวนี้เนี่ย หมดอะไรตายอยากเลยเนาะยังไงลูก มันยังไงแม่ไม่ได้พาไปขายนะ ไม่ได้พาไปขายนะลูก อ้าวไปพร้อมยังป๊าป๊าพร้อมแล้วนะคะ
พร้อมแล้วครับ
พร้อมเด้ แล้ว ถึงแล้วที่เด็กๆได้วิ่งแล้วปลอดคนนะคะ อ้าว ทีนี้ก็พา ลูกๆลงมาเอาลูกมา เอาเลี้ยวยังไงครับเลี้ยวยากนิดนึง ตัวเธอก็จะอ้วนกลม เลี้ยวตัวยากนิดนึงอ่า เอาละ เที่ยวไหนดีวิ่งเล่นได้ ไปเดินตามป๊าป๊าไปเลย กลับแล้วของแสบกลับแล้วแต่สบายยังคุยกับวัวอยู่ นี่พี่แสบก็ห่วงน้องนะคะ นั่งมอง น้องไปไหนไม่ยอมกลับ เอาสบายเร็วลูกอ้าวมาสบายเร็ว อ่าแต่ก็ไปไหนไม่ไกลหันมาไม่เห็นใครเขาก็เดินกลับ มาลูกมา อ่าพี่ก็ห่วงน้องนะคะไม่ยอมมา น้องไม่มาพี่ก็ไม่มา นี่ ไปมาพี่รอ ลงมา มาแล้วมาแล้ว อ้าวมาแล้วไปพี่แสบพาน้องกลับแล้ว ไปพาน้องกลับได้ <laughs> อ่าพี่พาน้องกลับแล้วนะคะ พาน้องกลับแล้วอ้าว เขาเหนื่อยแล้วต้องกินน้ำครับต้องเตรียมน้ำให้เขา คุณชายนี่ เดินสองสามเก้าคุณชายคือเหนื่อยแล้ว พอยังลูก พอแล้วเหรอ ใช่พอแล้วเหรอครับ อ่าบายกินน้ำลูกไปกินน้ำหนู กินน้ำเลย เอาสไปไม่กินเหรอลูก ถ้าอยากกลับก็ขึ้นรถนะ อยากกลับก็ขึ้นรถนะ กลับยัง พอแล้วขึ้นรถลูก ขึ้นเลยไปสบายขึ้นก่อน ขึ้นเลย ขึ้นค่ะ ขึ้นรถค่ะ อืมโอเคไปแฉบขึ้นรถลูก ไปขึ้นค่ะ ไปกลับกันอ่าตอนนี้เด็กๆเที่ยวกันเพลิดเพลินแล้วพอแล้วนะคะพอพอแล้วเขาก็จะขึ้นรถเตรียมตัวกลับบ้านเย้ สตาร์ทรถแล้วบึ้น มาบ๊ายบาย บ๊ายบาย <laughs> เอาละทำตาละห้อยอีกแก ยิ้มไหมโอ้ เพลินเพลินใช่ไหมเหนื่อยด้วยใช่ไหมลูกโอ้ พี่แฉบเหนื่อยไหมครับ แฉบเหนื่อยไหมครับลูกเออแฉบเหนื่อยไหม จะไม่ใช่ไหมคะ จะไม่เหนื่อยไหมคะ ป๊าป๊าเหนื่อยไหมคะ
ไม่เหนื่อยครับ
อ่าตอนนี้จะถึงบ้านเราแล้วเย้ มาแล้วครับเลี้ยวเข้าประตูแล้ว ถึงบ้านใครแล้วเนี่ย ถึงบ้านใครก็ยังนิ่งอยู่ แต่เชี่ยวมานิ่งมากเลย ถึงแล้วค่ะ Stop.